สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราพามาดูตัวเลขนะครับท่านผู้ชมที่เขาได้ตัวเลขมาจากวัดตะโมมนะครับท่านผู้ชมหรือวัดเต่าทองที่บ้านตะโมมนะท่านผู้ชม ซึ่งเขา มีเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมเนาะ เข้าสิงร่างเด็กผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมแล้วท่านก็เขียนให้นะครับ เขียนตัวเลขให้ในงวดนี้นะครับท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2563นะท่านผู้ชม ไปส่องด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเขา ให้เลขเป็นตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ทางแอดมินจะโค้ดให้ดูนะท่านผู้ชมเนาะชัดๆเลยนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เขียนก็จะเป็นเลข เขียนไทยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ดูว่าเป็นเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ แต่สำหรับทางแอดมินนะครับ ทางแอดมินที่ดูนะครับที่ดูแบบ เจาะตัวเลขนะท่านผู้ชม ทางแอดมินก็จะเห็นเป็นเลข647นะครับท่านผู้ชมเนาะ หรือ643นะท่านผู้ชมก็จะมีอยู่สองชุดนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า6นี่ก็คือตัวเลขเขียนไทย4แล้วก็เลข7นี่ก็เป็นเขียนไทยหมดนะท่านผู้ชมไม่ใช่ตัวเลขอาราบิกนะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับทางแอดมินก็จะมองเห็นเป็นเลข647หรือ643นะท่านผู้ชม ก็ลองเก็บไปพิจารณาด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขที่ทางเจ้าแม่ตะเคียนทองที่เขาสิงร่างผู้หญิงนะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วเขาก็เขียนตัวเลขให้นะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นตัวเลขตัวนี้นะผู้ชมเนาะ ซึ่งทางแอดมินก็จะถอดตัวเลขออกมาก็จะเป็น647หรือ643นะผู้ชม ก็ลองส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ หากใครที่ ชื่นชอบตัวเลขตัวนี้ก็จัดไปนะครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็เป็น เช้าวันอังคารนะท่านผู้ชมที่ทางแอดมินกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินก็จะเห็นเลขเป็นเลข643หรือ647นะท่านผู้ชม หากคุณชอบก็จัดไปนะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขทั้ง3ตัวนี้นะท่านผู้ชม647หรือ643นะท่านผู้ชมเนาะที่ทางแอดมินถอดตัวเลขออกมานะท่านผู้ชม ถ้าเป็น2ตัวก็จะเป็น6446นะท่านผู้ชมหรือ6336หรือ6776นะท่านผู้ชม หรือจะเป็น4774นะท่านผู้ชมเนาะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชมน่าจะเก็บไว้คนเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ สำหรับคลิปนี้ทางแอดมินคงบอกว่าบ๊ายบายนะครับพบกันคลิปใหม่นะครับท่านผู้ชม บ๊ายบาย